ดวงโดยรวมท่านที่เกิดวัน ศุกร์ความหมายมีดังนี้ครับ ภาพรวม ชาววันศุกร์ในวันที่ 19 กันยายน 2568 นี้ เหมือนกำลังอยู่ในช่วงที่ชีวิตเต็มไปด้วยเรื่องที่ต้องจัดการและตัดสินใจเยอะแยะไปหมด คุณจะรู้สึกว่ามีเรื่องให้ต้องใช้พลังงานทั้งกายและใจค่อนข้างมาก แต่ไม่ต้องกังวลไปนะ เพราะความสามารถในการปรับตัวและแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของคุณจะโดดเด่นเป็นพิเศษทำให้คุณสามารถผ่านพ้นสถานการณ์ต่างๆ ไปได้อย่างราบรื่นช่วงนี้ เป็นช่วงที่คุณต้องใช้ความพยายามและความอดทนเพื่อสร้างความมั่นคงในชีวิตครับ การงาน เรื่องงานช่วงนี้บอกเลยว่า คุณจะสามารถใช้ความสามารถในการเจรจาและการประสานงานได้อย่างเต็มที่อาจจะมีงานที่ต้องติดต่อกับคนหมู่มาก หรือต้องนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ซึ่งคุณจะทำได้อย่างดีเยี่ยมจนได้รับความไว้วางใจจากเจ้านาย และเพื่อนร่วมงานเลยครับ นอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ที่จะได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เยอะ ซึ่งจะช่วยให้คุณได้แสดงความสามารถที่ซ่อนอยู่ได้อย่างเต็มที่ แต่ก็มีเรื่องที่ต้องระวังคือเรื่องการทำงานกับคนหมู่มาก อาจจะมีเรื่องขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานบ้าง เพราะต่างคนต่างก็มีความคิดเป็นของตัวเอง ทางที่ดีคือต้องใจเย็นใจเย็นแล้ว หาทางประนีประนอมกันดีกว่าส่วนคนที่กำลังมองหางานใหม่ หรืออยากเปลี่ยนสายงานวันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เริ่มต้นอย่ากลัวที่จะก้าวออกไปจาก comfort zone แล้ว ลองทำอะไรที่ไม่เคยทำดู การเงิน การเงินในวันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆ ไม่ได้ดีมาก และไม่ได้แย่มากมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ แต่ก็มีรายจ่ายจอคิวรออยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความสวยความงามการเดินทางหรือการช่วยเหลือคนในครอบครัว ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็น และคุ้มค่ากับการลงทุนในระยะยาวครับทางที่ดีคือควรจะมีการวางแผนการใช้เงินให้รอบคอบกว่าเดิม และพยายามลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลงบ้าง เพื่อที่จะได้มีเงินเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉินครับ แต่ก็มีข่าวดีสำหรับคนที่ทำธุรกิจ ส่วนตัวหรือค้าขายนะ เพราะมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากช่องทางใหม่ๆ ที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนครับ ความรัก คนมีคู่สำหรับคนมีคู่แล้วความรักช่วงนี้ค่อนข้างราบรื่นเลยแหละครับ เพราะต่างคนต่างเข้าใจและให้เกียรติซึ่งกันและกันมีเกณฑ์ที่จะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น เช่นการไปเที่ยวหรือการทำกิจกรรมที่ชอบร่วมกัน ซึ่งจะช่วยเติมความหวานให้ชีวิตคู่ได้ดีเลย แต่ก็ต้องระวังเรื่องการใช้คำพูดนิดหน่อยนะ อาจจะเผลอพูดอะไรที่ทำให้คนรักเสียใจได้ง่าย ๆ ทางที่ดีคือคิดให้ดีก่อนพูดและพูดคุยกันด้วยเหตุผลมากกว่าอารมณ์ครับ คนโสด ส่วนคนโสดวันนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่ถูกใจจากการเดินทางหรือการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมก็ได้นะคนที่เข้ามาอาจจะมีเสน่ห์ที่ชวนให้ค้นหาและมีความคิดที่น่าสนใจเหมือนคุณเลยซึ่งจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุยกันได้ถูกคอและเข้ากันได้ดีครับแต่ก็ต้องใช้เวลาในการศึกษาดูใจกันให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจคบกันนะอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอะไรเพราะความสัมพันธ์ที่ดีต้องใช้เวลาสร้างครับ สุขภาพโดยรวมในวันนี้ต้องระวังเรื่องอาการปวดเมื่อยตามตัวและอาการปวดหัวเป็นพิเศษเพราะอาจจะเกิดจากการทำงานหนักหรือการพักผ่อนน้อยเกินไปควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอและทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายความเครียดเช่นการฟังเพลงดูหนังหรือการออกกำลังกายเบาๆการทำสมาธิหรือโยคะก็เป็นทางเลือกที่ดีที่จะช่วยให้ร่างกายและจิตใจผ่อนคลายมากขึ้นนอกจากนี้ก็ควรระวังเรื่องระบบทางเดินหายใจด้วยอาจจะเจ็บคอหรือมีอาการไอได้ง่ายๆพยายามดื่มน้ำอุ่นเยอะๆและดูแลตัวเองให้ดีด้วย เลขมงคล เลขมงคลสำหรับคนเกิดวันศุกร์ในวันที่ 19 กันยายน 2568 คือ 6 8 9 สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร